พี่แมทค่ะจ้องจอแบบนี้ก็แสบตาหรอคะนี่ซูมอะไรคะ
เอ้าไม่ให้จ้องจอจะให้จ้องอะไรนะจ๊ะ
พี่แมทคะติดจอแบบนี้นะคะเดี๋ยวสายตาก็เบลอหมดนะคะ เบลอว่ารักแท้
แบบว่ารักเธอ ทุย
<laughs> อ้าว
โอ้ ฉันก็อยากจะดูแลดวงตามันจะได้มองเดียกับลูกชัดๆไปเลยไง
นี่เลย คุณมีสิ่งนี้นะคะช่วยเติมสารอาหารดีๆให้กับดวงตาของคุณกิฟฟารีน LC with 3X
วิตามิน LC วิต 3X มีส่วนประกอบของ 1 astaxanthin สารสกัดจากบิลเบอรี่ 2 วิตามิน A 3 วิตามิน E ซึ่งมีงานวิจัยว่าช่วยต่อการดูแลดวงตาที่สำคัญ ป้องกันอันตรายจากแสงสีฟ้าจากจอโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์ที่ใช้เวลานานๆนะคะคุณสามี
อ่ะเราลืมลอง
ใครว่าความรักทำให้คนตาบอดนี่นะก็จัดนี่ไปเลยจ้า กิฟฟารีน LZ with 3X แถมกินแล้วเซ็กจัดด้วย เกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว